โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ปัง
มาวัดแห่งหนึ่งอาจารย์ปียสงฆ์ได้เสนอมาที่นี่ มาวัดชื่อวัดมหาสมณาราม มหาแปลว่ายิ่งใหญ่สมณะ สมณะตามศัพท์แปลว่านักบวช อารามก็ ก็แปลว่า วัดนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทัศนศึกษากับมหาวิทยาลัยนะครับผม คือจะเห็นได้ว่าวัดที่นี่ค่อนข้างที่จะ โบราณเก่ามากเลยฮะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนแปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับผมก็จะเดินต่อไปนะครับ
มาถ่ายรูปมาเที่ยวมาดูหมากันครับวันนี้
เดี๋ยวก็จะไปดูต่อไปนะครับว่าต่อไปเป็น location ที่ไหนต่อนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยให้เณรองค์นี้ไปแทนแต่เราคงโตแล้วแหละคงสิบกว่าขวบไปแล้ว เจ้าเมืองเห็นว่าเป็นเณรมาก็ไม่สนใจไม่ใช่เจ้าอาวาสจะมาเทศเนี่ย ปรากฏว่า ก็พอกล่าวว่าท่านเณรจะเทศก็นิมนต์เทศแล้วเขาก็เข้าไปในห้องงอนนอนเจ้าอาวาสไม่มากูไม่ฟังมึงเทศหรอกมึงเป็นเด็ก ปรากฏว่าเมื่อสามเณรองค์นี้เริ่มเทศคือสามเณรแตงโมหรือสามเณรทองเริ่มเทศ
นะครับพระเจ้าพระเจ้าเสือถ้าเอาจำชื่อจริงๆก็คือพระเจ้าพระเจ้าสรรเพชรที่แปดแต่เรารู้จักเจ้าเสือใช่ไหม รู้จักจากไหน จากซีรีส์ เออ เออแต่หลายหลายหลายเรื่องเลยนะครับคือพระเจ้าเสือเนี่ยมีความศรัทธาพระสังฆราชแตงโมนะครับก็ประสงค์ที่จะรื้อนะครับศาลาการประเรียนนะครับแล้วมาถวายแต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันถือว่า เออมันมีร่องรอย
เรามาทำอะไรนะจ๊อบวันนี้
มาดูสมบัติโบราณครับเพชรบุรีก็จะเป็นสถานที่ที่มีอ่าผลงานทางด้านจิตรกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายหลงเหลืออยู่ เป็นที่ที่เรียกได้ว่าหาได้ค่อนข้างยากเพราะในตัวจังหวัดอยุธยามันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แต่กลายเป็นว่าศิลปในจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นแหล่งสะสมจิตรกรรมสมัยอยุธยาครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในวัดอ่าเกาะแก้วสุทธารามครับผม
Okay.
ทุกคนจะเห็นหมดนะครับ
สุดยอดไปเลยครับ
โอ้ เหนื่อยมากเลย